คุณจะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตของคุณได้อย่างไร ในในในชีวิตของคนทุกคนเนี่ยมันมีอยู่แค่สี่ด้านใหญ่ๆจริงๆนะที่มันส่งผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ต่อชีวิตของคุณนะครับคือการงานการเงินสุขภาพและความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ตามนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่คุณจะเป็นใครนะครับคุณจะเป็นคนไทยคนต่างชาติที่จริงแล้วเรามีนะธรรมชาติที่คล้ายๆกันคราวนี้ลองลองคิดดูว่าที่เรานะต้องเรียนหนังสือกันยี่สิบกว่าปีเราต้องเรียนรู้สารพัดทุกอย่างพ่อแม่หวังดีกับเรานะครับกลัวมากว่าเราจะอดตายนะครับกลัวมากว่าเราจะไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณได้ทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คุณจะทำงานส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์หรือคุณจะทำงานประจำก็ตามจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการไปลงเอยด้วยทั้งหมดเลยที่คุณจะต้องแบบว่าได้มันมาให้ได้ก็คือ happiness ความรู้สึกชนิดหนึ่งที่ข้างในเรารู้สึกอยู่ว่าเราไปลงเอยที่ความสุขใช่ไหมทำไมคนมากมายฝันอยากจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านบาทพันล้านบาทหรือมากกว่านั้นก็เพราะว่าเชื่อเชื่อว่าเงินจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณมีความสุขทำไมคุณถึงอยากจะแต่งงานอยู่กับคนบางคนเพราะคุณเชื่อว่าการได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาจะต้องพาคุณไปเจอกับประสบการณ์ของ happiness ในการที่คุณนะต้องการมีสุขภาพดีอันนี้ชัดมากคุณต้องการไปลงเอยที่ความสุขใช่ไหมลองนึกนึกภาพของคนสูงอายุที่เมื่อก่อนเคยเดินได้ขึ้นบันไดชั้นสองได้ตอนนี้เดินขึ้นไม่ไหวแล้วไม่ได้รับความสะดวกสบายนึกออกไหมครับคุณแค่เจ็บหัวเข่าเสียหัวเข่าเดินไม่ได้คุณก็ไม่ค่อยมีความสุขแล้วอาจารย์อยากจะขอเล่านะเกร็ดนิทานที่อาจารย์เคยพูดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่อยากจะพูดอีกครั้งตอนที่จอห์นเลนนอนเป็นเด็กเด็กเล็กๆเลยแม่ของเขาจอห์นเลนนอนเป็นคนที่ร้องเพลง Imagine นะครับที่โด่งดังมากอดีตสมาชิกของ The Beatles หรือสี่เต่าทองใช่ไหมจอห์นเลนนอนยังเด็กมากเด็กเด็กเด็กเลยแม่ของเขาพูดกรอกหูลูกชายครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจอห์น remember John จำไว้นะลูกจำไว้นะจอห์น the most important thing in your life is happiness จำไว้นะจอห์นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือ happiness คือความสุขจอห์นเรนนอนได้รับการปลูกฝังไอเดียนี้ความเข้าใจนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยพอจอห์นเรนนอนเข้าเรียนในระดับประถมหนึ่งประถมสองยังเด็กมากครูก็ให้ assignment นะให้การบ้านกับเด็กทุกคนกลับไปคิด แล้วตอบมาเขียนคำตอบมาว่าโตขึ้นหนูจะเป็นอะไร ทุกคนก็มักจะตอบว่าจะเป็นหมอ เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกร เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นนักบินอวกาศ ตามความใฝ่ฝันของเด็กเล็กๆ เด็กป หนึ่ง ป สอง แต่จอห์นเรนนอนเขียนคำตอบไปว่า When I grow up I will be happiness เมื่อฉันโตขึ้น ฉันจะเป็นความสุข อาจารย์จึงมาคุยกับจอห์นแล้วบอกว่าจอห์นหนูไม่เข้าใจคำถามของอาจารย์ หนูไม่เข้าใจการบ้านของอาจารย์ แต่จอห์นยืนกรานว่าผมเข้าใจ แต่อาจารย์ต่างหากที่ไม่เข้าใจชีวิต but you you don't understand life นะอาจารย์ครูไม่เข้าใจชีวิตหรอก เพราะว่าเราโตขึ้นเราเรียนหนังสือแทบตาย เราไปทำงานเป็นคนกินเงินเดือนบริษัท เราไปขายหมูปิ้ง เราไปขายหมูทอด หมูกระทะ เราไป ทำทุกอย่างเท่าที่เราคิดออก เราได้เงินมาเพื่ออะไร ถ้าเราไม่ลงเอยที่ความสุข มันหมายความว่ามันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นวิศวกร คุณจะเป็นหมอ จะมีประโยชน์ไหมถ้าคุณคุณคุณเป็นหมอที่คุณโคตรเครียดเลย และคุณ unhappy แบบรุนแรงมาก คุณเป็นหมอที่แบบว่าหน้าดำคล้ำเครียด คุณจะเป็นจะตายให้ได้ จะมีประโยชน์ไหมถ้าคุณเป็นวิศวกรหรือคุณเป็นนักบินอวกาศที่คุณรู้สึกเลยว่านะ คุณโคตรนะจะไม่มีความสุขเลย จะมีประโยชน์ไหมที่คุณเป็นครูใหญ่โรงเรียนอะไรก็แล้ว แต่แต่คุณไม่มีความสุขกับหน้าที่การงานของตัวเอง คุณคุณจะเป็นพยาบาล คุณจะเป็นสถาปนิก คุณจะเป็นสัตวแพทย์ คุณจะเป็นใครก็แล้ว แต่คุณจะขายเต้าหวยอยู่ที่ข้างถนน แต่คุณ unhappy คุณไม่มีความสุขใช่ไหมนั่นแปลว่าหนูน้อยจอห์นเลนนอนช่างมีสติปัญญาที่ล้ำเลิศมาก ที่ได้รับการปลูกฝังนะครับเนื่องจาก story ของจอห์นเลนนอนมันช่างให้แรงบันดาลใจซะเหลือเกินนะครับ จนนะครับมีนะครับนักจิตวิทยานะครับพยายามที่จะเรียกว่านะครับใส่การวิจัยเข้าไปว่า เออนั่นสิ ถ้ามนุษย์ต้องการมีความสุขเหลือเกิน แล้วถ้าเราทำการวิจัยคนจำนวนมากในตลอดเวลายาวๆเนี่ยอะไรอะไรคือปัจจัยสำคัญสูงสุด ที่ทำให้คนสามารถไปอยู่ในอาการของ happiness อะไรทำให้มนุษย์จิตใจลึกๆ ไม่ใช่ร่างกายเท่านั้นนะจิตใจที่มองไม่เห็นเขาเขาเต็มไปด้วยความสุข เขามีความสุขจริง ๆ อะไรที่หล่อเลี้ยงทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ได้ นั่นสิอะไร มีใครอยากจะตอบบ้างว่าอะไรทำให้มนุษย์มีความสุข นักวิจัยได้ค้นพบมัน the factor of happiness ปัจจัยแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือการที่ในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะณตอนนี้ยิ่งดี หรือในช่วงเวลาของชีวิตของคุณในหนึ่งในหนึ่งช่วงเวลาเนี่ยคุณจะต้องเจอเจอมันให้ได้ นั่นก็คือ good relationship ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ของคุณ กับญาติพี่น้องของคุณ กับเพื่อนในโรงเรียน กับครูที่สอนคุณ กับเพื่อนร่วมงาน กับแฟนหรือคนรักหรือสามีภรรยาของคุณ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ อย่างน้อยหนึ่งความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งที่มันมีคุณค่าที่มันนะสนิทสนมจริงๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของ quantity คือปริมาณ คุณอยากจะมีความสัมพันธ์ไปหนึ่งร้อยความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เรื่องเลยทั้งหนึ่งร้อยชิ้นนั้น คุณจะไม่มีความสุข แต่ถ้า at least คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับ somebody at least นะครับ one person อย่างน้อยหนึ่งคน คุณจะพบเลยว่าโลกภายในของคุณนั้นได้รับการเกื้อหนุนจาก relationship นี้ คุณจะมีนะสามารถมีความสุขได้ คุณสามารถที่จะมีกำลังใจที่คุณจะอยู่ต่อไป อย่างน้อยคุณรู้ว่าคุณต้องอยู่ต่อไป เพราะมีใครอีกหนึ่งคนเขาแคร์เขาไม่ต้องการให้คุณจากไป เขาต้องการเห็นคุณมีความสุข เห็นคุณหัวเราะ ลองนึกดู แต่ลองนึกภาพดูนะ ใครก็ได้นะ มีเงินสดกองอยู่ตรงหน้าสักสิบล้านบาทแล้วกัน โดยที่ตัวเองไม่เป็นหนี้เลยนะ มีอยู่สิบล้านบาท แต่นะครับ ทะเลาะกับพ่อแม่อย่างรุนแรง พูดกันไม่รู้เรื่อง ทะเลาะกับน้องชาย พี่ชายน้องสาว และพี่สาวอย่างรุนแรง คบกันไม่ได้ ตัดญาติขาดมิตร กับเพื่อนไม่มีใครคบด้วยเลยนะครับ อยู่อย่างโดดเดี่ยว อยู่อย่างเหงาหงอยเศร้าสร้อยนะครับ ไม่รู้จะไปชื่นชมความยินดีกับใคร ไม่รู้จะไป celebrate กับใคร ไปที่ทำงานไม่มีใครคบ ไม่มีใครยอมกินข้าวด้วย ไม่มีคนคุยด้วย เจ้านายลูกน้องไม่มีใครรัก มีแต่คนนินทา ลองนึกดูดิว่ามนุษย์อยู่กันเป็นสังคม อยู่เป็น family อยู่กันอย่างเป็นนะครับ เป็นสังคม แล้วเขาจะอยู่ยังไงครับ หากว่าเขารู้สึกเลยว่าชีวิตนี้มันช่างไร้ความหมายเช่นดี ไม่ว่าฉันจะดื่มกาแฟก็ไม่รู้จะดื่มกาแฟกับใครดีนะ ไม่มีคนมาชื่นชมด้วย ไม่มีคนมาคุยด้วย คุณสื่อสารไม่ได้เลย communicate คุณคุยกับใครไม่ได้เลย ไม่มีใครคุยคุณรู้เรื่อง คุณนึกภาพนั้นออกไหม เพราะฉะนั้นนักวิจัยได้ได้ความสนใจอย่างมากเลยว่า นั่นสิจอห์น ในเมื่อนายบอกว่า ในเมื่อแม่นายสอนนายว่าโตขึ้นนายจะเป็นความสุข แล้วจอห์นนายจะเป็นความสุขได้ยังไง How How can you do that คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มโฟกัสจดจ่อ ถามตัวคุณเองนะครับว่าตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีไหมกับคนที่คุณรู้จัก ลองนึกภาพนั้นดูนะครับว่าคุณจะมีความสุข คุณจะมีความมั่นคงนะ รู้สึกถึง security มากขนาดไหน ถ้าหากว่าคุณรู้ว่าอายกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณคุณอยู่กับคุณแม่คุณ แล้วคุณแม่คุณรักคุณมากกว่าเงิน เทียบกับคุณแม่คุณรักเงินมากกว่าคุณ ความรู้สึกของคุณแตกต่างไหม พ่อฉันรักฉันมากกว่าเงิน กับพ่อฉันรักเงินมากกว่าฉัน ถ้าให้เลือกพ่อเลือกเงินไม่เลือกฉัน คุณเศร้าไหม คุณคุณต้องเศร้าอย่างแน่นอนนะ ระหว่างเงินกับฉันนี่พ่อฉันเลือกเงินไม่เลือกฉันเนี่ยคุณต้องเศร้าแล้ว คุณเห็นไหมว่า good relationship นะ intimacy ความสนิทสนม เพราะฉะนั้นมันชัดเจนว่าอย่างน้อย คุณคิดอย่างนี้นะ in another way คุณคิดอย่างนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับครูทุกคนของคุณ คุณคิดว่าเวลาที่คุณมีปัญหาคุณเดือดร้อน ครูจะอยากช่วยเหลือ เมตตาคนที่ครูรักหรือครูอยากจะไปเมตตาคนที่ครูเกลียดเวลาที่คุณมีเพื่อนทั้งห้องเลยศิษย์เก่าเพื่อนทั้งห้องเลยรักคุณทุกคนคุณว่าเวลาที่คุณมีปัญหาคุณเกิดความเดือดร้อนแล้วคุณโทรศัพท์ไปหาเพื่อนไปปรับความทุกข์คุณคิดว่าโอกาสที่เพื่อนคุณจะหยิบยื่นความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจสูงไหมเทียบกับคุณบากหน้าไปหาใครกันแล้วแต่เขาบอกคุณอย่างเดียวเลยว่าขอโทษนะเสียใจด้วยฉันช่วยเธอไม่ได้ผมช่วยคุณไม่ได้คุณว่าเศร้าไหมเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่ตัวคุณมีค่าซะจนขนาดที่เรียกว่าเขาทนไม่ได้ถ้าเขาจะปล่อยคุณให้นะตกระกำลำบากเขาจะทนไม่ได้เขาจะนะทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณเพราะเขามีความสุขที่เห็นคุณมีความสุขคุณเก็ตในประเด็นนี้ไหมลองลองนึกภาพดูว่าสมมตินะสมมติยกตัวอย่างเนี่ยบางเรื่องเนี่ยบางเรื่องเนี่ยอาจารย์นึกไม่ถึงเลยขอพูดเท่าที่อาจารย์ฟังข่าวมานะถ้าข่าวนี้ผิดต้องขออภัยอาจารย์ได้ยินข่าวมาว่าประเทศศรีลังการัฐบาลไม่มีเงินสำรองหมายถึงเงินต่างประเทศไม่มีเงินสำรองแม้กระทั่งหนึ่งล้านดอลลาร์ก็ไม่มีดังนั้นรัฐบาลศรีลังกาเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศได้เพราะว่าต่างประเทศไม่ไม่รับเงินสกุลศรีลังกาต้องการรับเงินเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินสกุลอะไรก็ได้ที่น่าเชื่อถือแต่รัฐบาลไม่มีเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในขณะที่คนบางคนมีเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์อยู่ในตัวแต่รัฐบาลศรีลังกาไม่มีเงินดอลลาร์เขาซื้อน้ำมันเข้ามาในประเทศไม่ได้ประชาชนไม่มีวิธีที่จะไปเติมน้ำมันเข้ารถมอเตอร์ไซค์และรถเก๋งได้คุณลองนึกดูถึงความเดือดร้อนของประเทศศรีลังกาในตอนนี้นะครับจนมากรัฐบาลล้มละลายที่เหลือเลยก็คือประเทศอะไรบ้างครับที่รักประเทศศรีลังกาสุดจิตสุดใจเลยโอ้โหฉันรักแกฉันรักแก I love you ไอ้ไอ้ทนเห็นอยู่และประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ไม่ได้หรอกประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะหยิบยื่นความช่วยเหลือก่อนเลยว่าเฮ้ยฉันฉันทนไม่ได้ประเทศเพื่อนบ้านของฉันเขามีความทุกข์ถูกไหมแต่ประเทศที่แบบเฮ้ยฉันไม่รู้จักศรีลังกาฉันไม่เคยเข้าใจเขาเลยว่าเขากับฉันเคยมีความสัมพันธ์อะไรกันเขาจะช่วยไหมคุณลองดูอย่างประเทศไทยก็เหมือนกันทำนองเดียวกันเราประเทศเราซีกับใครประเทศเราไม่ซีกับใครนี่นี่ในระดับประเทศเลยนะ แล้วเราลองดึงลงมาที่ตัวคุณคุณสนิทสนมกับใครคุณเป็นที่รักที่เมตตาของใครใครรักคุณอย่างจริงใจนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขและมีความมั่นคงคุณว่าจริงไหมคุณคิดว่าคุณไปหาพี่ชายคุณที่เขาไม่รักคุณคุณไปขอยืมเขาสักหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งเขาจะให้ไหมเทียบกับว่าเขาโคตรรักคุณเลยถ้าเขารู้คุณเดือดร้อนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยเอาไปเลย I love you ทุกคนเห็นภาพไหมครับเห็นภาพไหมว่า communication การสื่อสารทำไมคุณถึงจะต้องโทรศัพท์ไปนะอีเมลไปเทคข้อความไปนะ inbox ไป telephone call ไป video call ไปหรือนัดเจอกันพูดคุยเพราะว่าถ้าคุณเหินห่างจากการสื่อสารนานเกินไปความสัมพันธ์จะจืดจางเสมอสิบปี disconnect discontact ขาดการติดต่ออย่างสิ้นเชิง อยู่ดีๆ สิบ ปีต่อมาเขามาเจอคุณ คุณไว้ใจเขาไหม คุณกลัวเพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ สิบ ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยสื่อสารติดต่อคุณเลย ฉะนั้นรักษาการเชื่อมโยงสื่อสารพูดคุยให้สม่ำเสมอ กับความสัมพันธ์ที่ดีกับของคุณ หากว่าคุณเข้าใจมันนะ คุณจะคุณจะสละเวลาที่คุณจะติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอกับคนที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดี อย่างน้อยคุณต้องเห็นคุณค่านะครับ คุณต้อง appreciate เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ที่คุณมี ใช่ไหมครับ เวลาที่คุณมีเพื่อนร่วมคิด เพื่อนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ บอกเลยนะครับว่าชีวิตคุณจะมีความสุข คุณลองนึกถึงบางครั้งนะ บางครั้งเนี่ย แค่หนุ่มสาวสองคนรักกันเนี่ย คุณได้ยินสตอรี่เขาเยอะใช่ไหม ว่ามันสร้างความสุขในเลเวลถึงขนาดที่เรียกว่าเขาอาจจะยินดีนะครับ ไปกดกัดก้อนเกลือกินเลย แต่ขอให้ได้อยู่ด้วยกัน แล้วมีความสุข คุณนึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวันวันหนึ่งตั้งแต่เช้าจนมืด คุณมาคิดดู โอเค วันวันหนึ่งฉันมีแต่ความบาดหมางใจ ฉันมีแต่ความไม่พอใจนะ คนนั้นคนนี้ คุณจะไม่มีวันมีความสุข พูดจริงๆนะ แล้วคราวนี้ต่อให้คุณมีเงิน คุณก็ยังไม่มีความสุข เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปเซเลบรตไปพูดคุยกับใคร ต่อให้คุณนะครับ ร่างกายคุณแข็งแรงนะครับ มีซิกแพค หุ่นดี แต่คุณไม่คบใครเลยครับ ไม่ได้คนเดียว เพราะไม่มีใครยอมคบคุณ คุณจะเหนื่อยมากเลยนะว่า โอเค แล้ว แล้วไอ้ความเหงาขนาดนี้ ฉัน ฉันจะทนได้เหรอ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างความสุขและความสำเร็จได้โดยง่าย เมื่อคุณเอาใจใส่ปัจจัยแห่งความสุข นั่นก็คือ good relationship ดีไหม คุณคิดว่าพ่อแม่ลูกที่บาดหมางกันนะตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกกันไม่คุยกันเนี่ย ถามจริงๆ จะมีความสุขไปได้ยังไง ไม่มีทางนะ ถ้าจะมีความสุขก็คงจะเล็กๆน้อยๆนะ เรียกว่าเศษเสี้ยวหรือเศษเดนความสุข เพราะว่าตัวเองนั้นนะครับ มีจิตใจนะครับ ลึกๆในจิตใต้สำนึกมีปัญหาอยู่นะครับ ความโกรธเคือง และไม่ยอมปล่อยวางใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งที่เรียกว่า love คือความรักอย่างยิ่งเลย ความรักจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง อย่างน้อยคุณจะต้องเริ่มต้นจาก good relationship แล้วค่อยๆพัฒนามันเป็น intimacy คือความสนิทสนม ความซี้ คุณเข้าใจคำว่า close friend ไหม เพื่อนซี้ close friend คือเพื่อนซี้ เพื่อนซี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าจะพูดอะไรกันได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องมีความลับไม่ต้องปิดบังเลย เพราะว่าเป็นเพื่อนซี้ไว้ใจ คุณเกิดมาคุณเคยมีใครที่คุณไว้ใจไหม ที่คุณสามารถจะเล่าทุกอย่างโดยที่คุณมั่นใจว่าเขาจะยืนอยู่ข้างคุณ คุณสามารถที่จะเล่าระบายความทุกข์และปัญหาได้ หรือนะครับคุณสังเกตไหมครับ ออกมาสร้างตัวตน <laughs> ยูทูบเบอร์ออกมาสร้างคอนเทนต์นะครับ แล้วก็มีแฟนคลับของเขา เขาก็มีความสุขนะครับที่จะได้แบ่งปัน knowledge ความรู้หรือ skill ทักษะอะไรของเขาก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้เรียนรู้เนี่ย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณจะได้สานสัมพันธ์กับคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยคนคนเราในโลกเนี่ยคุณต้องใช้วิธีที่สร้างสรรค์นะในการที่จะสร้างให้ตัวคนเองโด่งดัง การโด่งดังเนี่ยมันง่ายมากพูดจริงๆ มันโคตรง่ายเลยการโด่งดัง อาจารย์จะยกตัวอย่างนะ story ที่ไม่ดีเลยนะกล่าวคือจอห์นเลนนอนไม่ได้ไม่ได้ตายเพราะว่าเขาแก่ตาย จอห์นเลนนอนเนี่ยถูกฆาตกรรม มีชายคนหนึ่งฆ่าเขา เขาจึงถึงแก่ความตาย แต่ไอคนที่ฆ่าจอห์นเลนนอนคนคนนี้ถามว่าดังไหม <laughs> เขาก็น่าจะดังนะ เพราะหมอนี่เป็นโรคจิตชัดๆ กล่าวคือในเมื่อจอห์นเลนนอนเป็นที่รักของคนทั่วโลกใช่ไหม เขาเป็นแฟนคลับเขารักจอห์นเลนนอนมาก ฉะนั้นในเมื่อความอิจฉาความรักที่มันแฝงด้วยความอิจฉาเนี่ย ก็จะต้องทำให้คนทั้งโลกไม่ลืมฉันด้วย ผู้ที่ฆ่าจอห์นเลนนอน คือการดังแบบนั้นมันใช้ไม่ได้ มันไม่ไหว คือคุณควรที่จะคิดถึงเรื่องว่ามีชื่อเสียงไปอีกพันปี ไม่ใช่ถูกสาปแช่งไปอีกพันปี ดังดังคนละแบบเลย ในเมื่อทุกคนรักจอห์นเลนนอนนักนั้นก็พูดช่วยจดจำฉันไปอีกคนด้วยแล้วกันนะ <laughs> ผู้ฆ่าจอห์นเลนนอน มันช่างยากจริงๆนะสำหรับคนที่คิดอะไรได้อุบาทขนาดนี้นะ แต่ว่าในประเด็นของเราก็คือ เมื่อคุณรู้แล้วว่าปัจจัยที่ทำให้คุณลึกๆแล้วทำให้คุณ happiness มีความสุข คุณจึงควรที่จะกลับไปเอาใจใส่ เหมือนกับการที่คุณมีความสัมพันธ์กับต้นไม้ คุณไปรดน้ำให้ คุณใจดี ต้นไม้มีความสุข ได้รับน้ำนะมันนะมันมีความสุข คุณคุณใจดีกับการเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่ง คุณอุตส่าห์นะไปซื้ออาหาร คุณต้องจ่ายเงิน คุณต้องไปเล่นกับมัน คุณเห็นมันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ คุณคุณเลี้ยงสุนัขเอาไว้ทำไมมีมนุษย์มีความสุขนักกับการเลี้ยงสุนัขถามจริงๆ ก็เพราะว่า relationship ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เลี้ยงกับสุนัขนั้น สุนัขนั้นมันเป็นอะไรที่มัน respond love ที่ strong มาก กล่าวคือมันแสดงออกถึงความดีใจอันล้นพ้นของมันต่อเจ้านายของมัน ต่อคนที่ดูแลมัน มันมีความกตัญญูในขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นคำว่าสุนัขเนี่ยจึงแปลว่านะผู้ที่เป็นที่รัก สุนัขเป็นคำที่มีความหมายดีมากนะครับ ผู้ที่เป็นที่รัก เพราะอะไรทำไมมนุษย์จึงรักสุนัขนัก ถ้าเทียบกับว่ามนุษย์ในโลกนี้ ผู้ที่เลี้ยงแมวจำนวนมาก เป็นคนที่ชอบ freedom ก็คือเธอกับฉันเท่ากัน ฉันเลี้ยงเธอแต่เธอก็ไม่ต้องแคร์ฉันก็ได้นะแมว ถูกไหม แต่สุนัขไม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็แสดงว่าขนาดคุณมีความสัมพันธ์กับกับนกกระจอกที่เลี้ยงอยู่ในกรงสักตัว นกแก้วในในกรงสักตัวนึงนะบ่อปลาคาร์ฟสักบ่อหนึ่งนะหมาแมวที่คุณเลี้ยง คุณยังรู้สึกขนาดนั้นความผูกพันดุจญาติมิตร เวลาเวลาใครที่เลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขตายเนี่ยรับรองน้ำตาท่วมเพราะอะไร สิ่งที่เป็นที่รักอย่างยิ่งตายจากไป ไม่ร้องไห้ได้ยังไง ลองนึกดูว่ามนุษย์มีมีวิธีการสานสัมพันธ์กี่วิธี อาจารย์จะบอกคุณให้ ก่อนที่อาจารย์จะจบไลฟ์นี้นะ หนึ่ง ความสัมพันธ์ทางเดียวคือหนึ่งคุณวาดรูปอย่างเดียว คุณใส่ความรักเข้าไปใน art แต่คุณเชื่อไหม one way ticket นี่คือตั๋วที่ตีตีตั๋วไปทางเดียวนะครับ คุณคุณปั้นไปหม้อไหดินคุณปั้นเข้าไป คุณคุณ art มากๆ คุณผลิตงานศิลปะออกไปนะสีภาพน้ำมันนะรูปปั้นคุณทำออกไปเถอะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ คุณมี passion คุณมีความรัก แต่นั่นมันเป็น one way communication one way relationship คุณรักต้นไม้ คุณรักนะการจัดสวน คุณรักการจัดต้นไม้ คุณรักการนะเขียนภาพ คุณรักการปั้น คุณรักงานที่รักงานศิลปะทุกอย่าง ทุกชนิดของมัน one way ไม่ได้แปลว่าผิดนะ แต่มัน one way เพราะเมื่อคุณวาดรูปเสร็จ รูปไม่สามารถจะบอกคุณออกมาดัง ๆ เลย I love you I I want to hug you ฉันขอกอดขอขอหอมแก้มทีได้ไหมมันทำไม่ได้ ดีขึ้นมาหน่อย เราเลี้ยงสิ่งมีชีวิตนะนกแก้วนะเราคุยมันทุกวันมันก็คุย แม่จ๋าแม่จ๋าพูดไปเรื่อยหนูรักแม่แม่จ๋าคุณมีความสุขกับการเลี้ยงนกแก้วตัวหนึ่งคุณลองนึกดู แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราละทิ้งคืออะไร two way relationship ใช่ไหมระหว่างคนกับคน ฉันรักเธอแล้วเธอรักฉัน เราเป็นห่วงกัน เราดูแลกัน เราเรามีความรู้สึกดีๆ two way นี่คือนะ the best way ที่คุณจะเข้าไปสู่ในในในสิ่งที่เรียกว่าเป็นเป็นความรู้สึก happy สูงสุดของคุณ คุณไม่มีทางที่จะเจอนะ relationship อะไรที่สูงกว่านั้น ไม่มีระหว่างคนกับคนเท่านั้น ต่อให้คุณคุณรัก โอ้โหแจกันใบนี้ถ้ารักมันสุดๆเลยนะ มันมันอายุ ห้าร้อย ปีแล้วนะมัน สามสิบ ล้าน คุณเข้าใจไหมคุณรักแจกันใบนั้น แต่แจกันใบนั้นไม่รักคุณนะ มันรักคุณไม่ได้นึกออกไหมโอ้โห นี่มัน antique มันของเก่ามากเลย อายุพันปี โอ้โห นี่มันผลงานเขียนของวินเซนต์แวนโกะภาพนี้แม่ง สามพัน ล้าน คุณรักภาพนั้นได้ แต่ภาพนั้นรักคุณไม่ได้ มันไม่มีชีวิต คุณเห็นภาพไหม ฉะนั้นคุณจะมีความสุขได้ยังไง เอาใจใส่ใน quality ของความสัมพันธ์ที่คุณจะมี ไม่ใช่ quantity ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะคบคน หนึ่งร้อย คน แล้วฉาบฉวยหมดเลยนะ ไม่มีใครจริงใจกับคุณแม้แต่คนเดียวเลย แต่คุณบอกฉันมีเพื่อนพันคน ไม่มีประโยชน์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่คุณมีคนติดตามใน Facebook ห้าพัน คน เพื่อน ห้าพัน คน เผลอๆนะ หมดนั่นนะ คุณไปนับเลย คนที่คุณมี relationship จริงๆอ่ะ กี่คนกันแน่ เท่านั้นอ่ะ ขอให้มันดีนะ perfect แต่ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะมีคนตามคุณเยอะแยะ แต่ไม่มีใครมี relationship จริงๆกับคุณเลยนะ อันนั้นก็เฟกเกินไป ต่อไปนี้เนี่ยอาจารย์ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มได้ไอเดีย ได้ได้ปรัชญาชีวิตว่า อ๋อ ทุกคนอยากมีความสุขมากเลย แต่ทุกคนกำลังนะไปถึงประสบการณ์นั้นแล้วหรือยัง คุณไปถึงประสบการณ์นั้นแล้วหรือยัง ง่ายมาก ถามใจตัวเองดูนะ ว่าทุกๆวัน ทุกๆวันเลยอ่ะ ฉันมี good relationship อย่างน้อย หนึ่ง relationship ไหม ถ้าอย่างน้อยคุณมีนะ คุณจะมีความสุขมากทีเดียวกับความสัมพันธ์นั้น ถ้าคุณไม่มีคุณพัฒนามันได้ เมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะได้ไม่จ่ายเวลานะทั้งหมดไปกับเรื่องอื่น คุณจะได้แบ่งเวลาใช้เวลากับเรื่องความสัมพันธ์ที่ดี เพราะมันนำไปสู่ความสุข วันนี้ขอทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับ ทั้ง สองร้อย กว่าท่าน ความสุขมันอยู่ใกล้ๆคุณอยู่แล้ว เพียงคุณเข้าใจนะครับ คุณก็จะบริหารชีวิตให้มีความสุขได้ คุณต้องเข้าใจเรื่องความสุขว่าปัจจัยของความสุขก็คือความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับ วันนี้นะครับ I love you I love you and I love you ครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วเราพบกันในไลฟ์ครั้งต่อไปครับ Bye bye now.